วันนี้หนูมีการทำดอกไม้5 ขีดแบบนี้มาฝากกันนะคะ นี่ค่ะจะเป็นดอกไม้ ดอกค่อนข้างใหญ่ เพื่อนๆอาจจะเอา ลูกปัด ไม้หรือว่าลูกปัดพลาสติกกระดุมมาตกแต่งตรงกลางนี่ก็จะเก๋ไปอีกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะ เข็มที่ใช้วันนี้หนูใช้เข็มเบอร์3/0นะคะ พอเวลาเราซื้อเข็มเราก็ซื้อเข็มที่มันเป็น2หัวแบบนี้นะคะ มีเบอร์3เบอร์4อันนี้ค่ะเราก็จะได้เข็ม2ไซส์เลย เริ่มจากการทำโซ่นะคะ โซ่9ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พอได้โซ่9แล้วเรารอหอไปที่หลักแรกค่ะ นะคะ แทงไปที่หลักแรกแล้วก็รอหอ หลังจากนั้นเราขึ้นโซ่2 1 2 ขึ้นโซ่2แล้วทำทีคือพันหัวเข็ม1ครั้ง ตัวทีที่หนูพูดถึงหมายความว่าพันหัวเข็ม1ครั้ง มันเป็นครึ่งหนึ่งของพอ1คอค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงลงไปในห่วง จะได้3ห่วงแบบนี้เราลอดผ่านหมดเลย อันนี้คือที1ครั้ง หลังจากนั้นเราจะทำโซ่13 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แล้วก็ทำทีลงไปในห่วงค่ะ1ครั้ง นะคะ ทีคือลอดผ่านหมดเลย แล้วก็ทำทีอีก1ครั้ง นี่นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำ ทีอีก1ครั้ง สรุปว่าตรงนี้เราจะทำ ทีทั้งหมดมันจะเป็น3ครั้งนะคะ แล้วก็ทำโซ่13 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 พอได้ที13ครั้งแล้ว พอได้โซ่13ครั้งแล้ว เราก็ทำที1ครั้ง นี่นะคะ แล้วก็ทำที ครั้งที่2 ทีครั้งที่3สรุปตรงนี้มันจะมีที3ครั้ง แล้วก็ทำโซ่13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13พอโซ่13เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะทำทีอีก3ครั้ง แล้วก็จะทำซ้ำแบบนี้นะคะ ไปจนครบ5ห่วงเลย นี่นะคะ พอได้โซ่13แล้วทำทีครั้งที่1ทีครั้งที่2ทีครั้งที่3หลังจากนั้นเราก็จะทำโซ่13ค่ะทำ1 2 3อันนี้ได้3ห่วงแล้วเราจะทำแบบนี้ค่ะทั้งหมด5ห่วงนะ ตอนนี้หนูก็ถักได้ทั้งหมด5ห่วงแล้ว1 2 3 4 5แล้วก็ทำทีเป็น1ครั้งพอทำที1ครั้งแล้วตอนเริ่มต้นหลักแรกเนี่ยค่ะเราจะมีโซ่ใช่ไหมคะมีโซ่แล้วก็มีทีเนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นโซ่ แล้วก็มีทีอันนี้เป็น2หลักแล้วตรงนี้เรามีทีหลักหนึ่ง หลังจากนั้น เราก็ทำการรอหอนะคะ ไปตรงหลักแรกค่ะ นี่เราก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้น เราก็จะทำทีลงไปในห่วงนี้ค่ะ7ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7กลีบของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มที7ครั้งแล้วเราก็พยายามรูดให้มาด้านขวามือ แล้วก็เป็นพอ1คอค่ะ7ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7นี่นะคะพอ1คอ7ครั้งแล้วหลังจากนั้นเราจะทำที7ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7พอเวลาถักถ้าตัวของห่วง ตัวนี้นะคะมันเกะกะเราก็พับลงไปอย่างนี้เลย พอได้7ครั้งแล้ว เนี่ยค่ะตรงนี้มันจะเป็นทีตรงนี้มันจะมี3หลักเราจะแทง นี่นะคะรอหอไปตรงหลักที่2ของทีนี่ มันก็จะได้กลีบแบบนี้หลังจากนั้นก็ทำกลีบเหมือนเดิมค่ะ นี่นะ ก็จะเป็น ทีอะค่ะ7ครั้ง ที7ครั้งพอ1คอ7ครั้งแล้วก็ที7ครั้งแล้วก็รอหอนะคะเหมือนกลีบแรกทุกอย่างเลยทำจนครบทั้ง5กลีบเลยค่ะ ตอนนี้ถักถึงกลีบที่5แล้วนะคะ ซึ่งในกลีบนี้มันจะมี ที7ครั้งพอ1คอ7ครั้งแล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นที7ครั้ง หลังจากนั้นเราจะจบชิ้นงานด้วยการ แทงลงไปตรงหลักที่2ตรงนี้นะคะ ที่เป็นทีหลักที่2แล้วก็เราก็ทำรอหอ แล้วก็โซ่1แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ที่เหลือเราก็เก็บความเรียบร้อยดึงตรงกลางนี่ให้เข้ามาติดกัน แล้วก็จัดความเรียบร้อยของกลีบนะคะค่อยๆเลื่อน เนี่ยค่ะกลีบเขาจะเลื่อนได้ นะคะ เพื่อนชอบแบบไหน ก็ดึงออกมาแบบนั้นเลย นะคะ นี่ค่ะ กลีบดอกไม้ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ซ่อนปลายไหม เข้าไปด้านหลัง นี่ค่ะ ตรงกลางนี้ก็ ถ้าเพื่อนไว้ตรงนี้ยาวๆก็เอาไว้เย็บติดชิ้นงาน หรือไม่ก็ ซ่อนเข้าไปด้านหลังของชิ้นงานนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ นะคะ นี่ค่ะ ก็จัดเขาว่าเราจะให้เขาออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน นี่นะคะ นี่ค่ะ ดอกก็ได้ประมาณสัก8เซน 9เซนเนี่ยค่ะ ดอกได้9เซนนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ